นี่ครับ ขณะนี้เวลา 18:56 นาทีครับ มี เที่ยวบินไปที่ FD 4122 สุวรรณภูมิเกต สถานีครับ ปรับอารมณ์ นะครับ เห็นชัด หันมาแล้ว ไม่สวย ไม่เบลอ สด เดี๋ยว โอ้ ตามตรงนี้ย่า โอ้ย ใช่ ครั้งแรกมาเมืองไทยเมื่อไหร่ จะมา เห็นไหม ยามาอ่ะ โอ้โห เรือเหรอครับ ได้หน่อยนะ ติดเลย ทิปเปอร์วิล บีบี ไปครับ FD 4122 4122 มาแล้วครับ แอคชั่น โอ้โห มาแล้ว 4122 และ ก็คือ อันนี้ครับ นี่ C122 C122 โอ้โห